สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณลูกค้านะครับ ขับรถ HONDA CITY HATCHBACK นะครับ เป็นรถ ป้ายแดงนะครับ ออกมาไม่นานนี้เองนะครับ เข้ามาติดตั้งนะครับ Smart Gauge OBD นะครับ เป็นรุ่น Lufi XF นะครับ ตัวนี้สามารถใช้ใน Honda นะครับ Hatchback Turbo ได้นะครับ ดูค่าต่างๆของรถได้ครบนะครับ จบในตัวเดียวเลยนะครับสำหรับ Honda Hatchback นะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกค้าเลือกใช้เป็น Lufi XF ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นรถของคุณลูกค้านะครับ ออกมาป้ายแดงนะครับคันนี้นะครับ เข้ามาติดตั้งเกจเลยนะครับ เนื่องด้วยคุณลูกค้ากังวลเกี่ยวกับตัวนะครับของความร้อนของหม้อน้ำนะครับของรถนะครับ ร้อนมากนะครับสำหรับแฮชแบ็กคันนี้นะครับ ก็เลยมากังวลมาติดตั้งเกจตัวนี้เป็น Lufi XF นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันจะสังเกตว่านะครับ เมื่อเปิดประตูรถนะครับ ตัวเกจก็จะแสดงนะครับ เปิดประตูให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ เมื่อเราปิดประตูรถนะครับ ตัวเกจก็จะดับไปแบบนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวผมเปิดอีกทีนะครับ เปิดประตูรถนะครับ นะครับ ปิดประตูรถนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ตัวเกจก็จะดูค่าต่างๆของรถได้ครบนะครับ จะสังเกตนะครับ เนี่ยนะครับ ความร้อนหม้อน้ำอยู่104เลยนะครับนี่ขนาดรถจอดเฉยๆไม่ได้วิ่งนะครับ เนี่ยนะครับ เกจจะ บอกความร้อนได้ตรงนะครับ เนี่ยครับ เกจจะใช้งาน smooth แบบนี้นะครับ ไม่หน่วงไม่ delay นะครับ ค่า ตรงนะครับ ตรงกับตัวไมล์ของรถนะครับ 4,000 รอบนะครับ ผมจะเหยียบประมาณ 4,000 รอบ ประมาณนี้เลยนะครับ เกจ smooth ไม่หน่วงไม่ delay นะครับ เปลี่ยนหน้าจอได้นะครับ โดยการกดปุ่มด้านหลังนะครับ วัด boost นะครับ วัด boost ได้ วัดรอบหม้อน้ำ โวลต์นะครับ ความเร็วขึ้นตรงนี้ได้นะครับเนี่ยนะครับ มีหน้านะครับ หน้ารวมให้แบบนี้นะครับ ดูค่านะครับ ความเร็ววัดรอบเครื่องยนต์นะครับ boost เทอร์โบ อุณหภูมิน้ำมันเกียร์ CVT นะครับ 97 นะครับ หม้อน้ำขาเข้าขาออกนะครับ จะบอกขาเข้าขาออกเลยนะครับ ก่อนเข้านะครับ 75 นะครับ ออกมา104 นะครับ บอกโวลต์นะครับ บอกภาระเครื่อง บอก air flow นะครับ บอกครบนะครับ ตัวนี้ เกจ smooth แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหน้าหนึ่งนะครับ ก็เลือกได้ 5 หน้านะครับนี่จะเป็นบอกค่าต่างๆ ใส่โลโก้ Honda ได้นะครับ มี water temp นะครับหม้อน้ำความเร็วอุณหภูมิน้ำมันเกียร์โวลต์นะครับ อันนี้ก็อีกหน้าหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ สวยๆหล่อๆนะครับ ใน Honda Hatchback นะครับ เทอร์โบดูได้ครบจบในตัวเดียวเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่เลยนะครับ สวยๆหล่อๆนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อยากจะสั่งซื้อไปติดตั้งใช้งานกับรถของท่านนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้ที่หมายเลข 0899695708 นะครับ ขับรถมาที่หน้าร้าน OBD SHOP นะครับ เรามีบริการติดตั้งให้ฟรีแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายในการติดตั้งใดๆทั้งสิ้นนะครับ สินค้ารับประกันให้ 1 ปีเต็มนะครับสำหรับ Lufi XF นะครับสำหรับร้าน OBD SHOP ของเรานะครับ มีปัญหานะครับ เราดูแลหลังการขายนะครับ และให้คำปรึกษาการใช้งานนะครับ ท่านใดสนใจทักมาได้เลยนะครับ สินค้ามีพร้อมจัดส่งและติดตั้งหน้าร้านนะครับ ผมป๊อป OBD SHOP ขอจบรีวิวนะครับ OBD รุ่น Lufi XF นะครับสำหรับรถ Honda Hatchback ป้ายแดงนะครับ ปี 2021 คันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดสนใจทักมาได้นะครับ สวัสดีครับสวยๆหล่อๆครับ สนใจทักมาครับ